สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้มาถึงบ้านพ่อโหแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพ่อโหสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีลูกสวัสดี
อยู่บ้านพ่อโหเด้อพี่น้อง ให้มาตามแอดมินกับมาตามให้นะคะ พี่น้องเมื่อนี้คุณพ่อเพิ่นกะอยู่บ้านอยู่นะคะ นึกว่าคุณพ่อจะบอยู่นะคะ ก็ถือว่าโชคดีนะคะ ที่เจอกับพ่อโหนะคะท่านผู้ชม
มันเป็นเลขตัวเดียวกันอยู่กับของเพิ่น
ฮะ
แต่เพิ่นเอาออกซุมหนึ่งพอเอาออก
ค่ะ
พอนี่เอา67นี่ยังเอาไว้อยู่นี่มัน
ค่ะ
เพราะว่ามันยันมัน เป็นไปสั่น
อืม ค่ะ
เห็นไหม
เป็นจังไดพองวดนี่ เฮ็ดออกมาแล้วบ่
นี่ บนคือ67 60 63 74
อ๋อ6บน67 60 63 64เดี๋ยว
74 74
โอ้74
นั่นล่ะ
คุณพ่อเฮ็ดสูตรให้เราเด้อพี่น้องผู้ใดที่ติดตามตัวเลขของพ่อหู อยากเบิ่งแนวทางของพ่อหูพ่อหู
คันว่าผู้ใดอันเก่งก็หาใส่
เฮ็ดออกมาให้แล้ว
คันผู้ใดได้ตัวดีๆมากก็หาใส่หาใส่อันบนหาใส่6กับ3
ค่ะ ถ้าได้ตัวดีมากนั่นวะติ
คันได้ตัวดีมาก
ค่ะ
ล่างก็หาใส่1กับ7นั่นล่ะ
ค่ะ สำหรับตัวเลขของพ่อเนาะงวดที่ผ่านมานั่นตัวเลขของพ่อกับเขา23พี่น้อง เพราะว่าถือว่าเขาตรงนะคะ เพราะว่าไปกลับเนาะ2332เนาะพ่อเนาะ
เออ
ก่อนหน้านี้น่ะจะเป็น0990แล้วก็2332แต่ว่าก่อนนี้ก่อนที่เฮาไปทายไอ้90นี่ พ่อเขา3ตัวได้ตอนนั้นเนาะ
เขาซื้อศูนย์ หวยอัน221เนี่ยมันก็เขาเต็มอยู่
ค่ะ
มาเขาตัวนี้มันมาเขามาสลับกันในตัวอัน ซื้อ019เนาะมันมาออก219เนาะ
ค่ะ
มันเลยพลาดตัวนี้ล่ะ
อืม
แล้วก็มาออกกัน เนี่ย มาออก32กับ79เนี่ย
ค่ะงวดนี้เนาะ
งวดมันที่ผ่านมา งวดนี้นั่นตัวเต็มมันคือ6 6703นี่เฮ็ดจังไดก็มาอยู่บ่ได้
ตัวนี้
ตัวนี้
สี่ตัวนี้
สี่ตัวนี้หาตัวใส่ผู้ใดเก่ง
อ๋อแสดงว่า6703นี่
6703พ่อก็เลยจับใส่กัน มันเคยออกคือตัวนี้ 2369นี่
ค่ะ ค่ะ
มันมาออก32นะ
อ๋อแสดงว่าอันนี้มันจะเป็นตัวเด่นเลยบ่พ่อ อ๋อจะเป็นเลขเด่นเลยนะคะตามสูตรนี่พ่อให้มานี่พ่อจะมีแค่สี่หลักแม่นบ่
ที่รักนั้น
อ๋อเลขจะเป็นเลขเด่นเลขตัวเก่งเลขตัวหลักเลยแม่นบ่
เลขตัวหลัก
ค่ะ
มันท่วมของตาไส้มันท่วม
อืม อืม
2 3ตัวนี้เท่านั้นแน่นี่
ของเรามีหกมีสาม
ของเรามี6 7 3
แต่ว่าเจ็ดก็มีได้ของเรา
นั่นละมันมี7อยู่ มันเป็นรางมาสั่นแกว่านี่
อืม ค่ะของเราเน้นล่าง
ก็เลยพอก็เลยว่าเอาเป็นรางมันก็บ่ว่าออกใสแล้วก็ออกนี่ตัวนี้แล้ววะ
อืม
สี่คู่นี่ราง จับกันเอา
ถ้าแม่นว่าเป็นลาง มันจะมาสี่คู่นี้
สี่คู่นี่ละ
ก็จะเป็นไอ้70 71 73แล้วก็76
เท่านั้น
ถ้าเป็นบน
มันก็จะได้หันเป็นบนมันก็จะได้ มันก็สิมา8 8 3 8 6 8 3 6เท่านั้น60เท่านั้น เพราะว่ามันเลขตัวนี้นี่
อ
ตัดื
ม
ออกไว้แล้วนี่ ตัวนี้ตัดออกแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋ออันนี้เป็นบนอันนี้เป็นล่างบ่พ่อ
ในล่างนี่เขียนไว้อยู่เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เห็นไหม
พ่อเฮ็ดออกมาพี่น้องบนเป็นบนล่างเป็นล่าง ส่วนมากตัวเลขของพ่อนี่จะเข้าตรงๆเนาะ
โยจังสั้นแล้วแต่เฮ็ดมากเลย
ส่วนมากอาจารย์โหนี่จะเข้าตรงๆนะคะตามชื่อเสียงของไอ้ไทบ้านนะคะที่เพิ่นว่า ถ้าเลขนี่ต้องมาถามอาจารย์โหหรือว่าอาจารย์ชัยนะคะพี่น้อง แต่ว่าของอาจารย์โหมื้อนี้เพิ่นให้เลขเด่นมาแค่4ตัว เด่นที่สุดจะมี4ตัว 6703
ออก ได้
ฮะ
มีเปอร์เซ็นต์ โยว่ามัน
จักเปอร์เซ็นต์นะพ่อ
แพ้ โอ้ยขันเว้าอันนั้นบ่คือจังสิคุยเนาะ
แน่
ก็บ่ได้คุยเด้ล่ะ
บ่คุยแล้วฟังเว้าให้ฟังแน่
มันก็สิมาเลขที่โตนี่มันมาเต็ม
<laughs> ฮะ
1,000% พุ่นน่ะที่โตนี่เฮ็ดจังได๋มันก็มาแต่มันสิเฮาสิจับใส่บ่หาแนวทางจับใส่เอา
อืม
เพราะว่าพ่อก็จับให้จังซี่
อืมโอ้แสดงว่า1,000%พุ่นตินี่
1,000% มา งวดก่อนก็
1,000%
1,000% คือกัน
ค่ะ
เห็นว่าจับให้
ใส่จับคู่อยู่ไส
งวดก่อนก็1,000%นี่เข้า32 23
23มันเข้า23
จ้ะ อ่ะพี่น้องงวดนี้1,000%นะคะเดี๋ยวเขียนตัวเลขให้ FC ก่อนนะคะ เป็นสูตรของพ่อโหเนาะ ฟังเด้อพี่น้องเด้อ สูตรไผว่าไผเก่งไผเด็ดไผดีลองเอามาจับใส่เบิ่งของอีพ่อเบิ่งนี่
เออมาจับใส่
คันผู้ใดมีลองคอมเมนต์มาเบิ่งว่ามันตรงกันบ่ เราให้เลขเด่นมาแค่
6 7
4โตเท่านั้น จังใดก็เข้าบ่พอนี่
เขา
1,000% ว่าซั่น
1,000% เลยบ่ไปใส่ แต่พอสิจับถือบ่เท่านั้น
ค่ะ
ความจับนี่จับไปนำกันนี่ล่ะ มันไปโกงกันกับเลขอาจารย์ไส้มันอยู่3ตัวเดียวนี่
เดี๋ยวหนูสิเขียนเลขเด่นให้ FC ไว้พร้อมเทื่อเพิ่นได้เลขเด่นเลขดีมา ให้เพิ่นจับใส่เนาะพ่อเนาะ
เออ
ต้องให้ FC เข้าใจว่าเพิ่นให้เด่นที่สุดคือ4ตัวนี้เด้
4ตัวนี้ล่ะ
วันนี้ถ้าแม่นว่าจับคู่นี่ถ้าบนนี่จะมี83 86แล้วก็36 60เนาะ
ตัวนั้น
อันนี้เป็นบนเลยมันบ่เน้นบนเนาะ
เป็นบนเน้นบน
อ๋อเดี๋ยวนะ
มันมากครับว่าบน
ค่ะถ้ามาก็มาบน
เรื่องคนหลายคู่ดอกกันน่าจะกลับแน่ล่ะ
83
เอาอย่างทับไว้เออ
เดี๋ยวนะ83 86แล้วก็36แล้วก็60นะพ่อ
เออ60เท่านั้นล่ะ
นี่บนบัดนี้ล่างบัดนี้
บน ล่างนั้น7กับ1
ล่าง70 71แม่นบ่พ่อ
70 71 73 76นั่นเท่านั้นละ
ก็มีเท่านี้พี่น้อง
บ่มีสามตัวบ่ของเรา
3ตัวมีไหมพ่อ
3ตัวนี่836
อ๋อ836
แล้วก็960
960ให้2หาง
อืม
ครับนี่ตัวนี้
ตัวได้อีกอ๋อ
606นี่ยานมันเป็น
6กันไว้ติ
นั่น
3ตัวนี้เน้นไปตัวใดคะพ่อ
ใส่
พ่อเน้นตัวใด3ตัว
เน้น836
อันนี้บ่
นั่น
อันนี้เป็นตัวร่องบ่
ตัวรอง2ตัวนะ
อันนี้จะเป็นเลขเด่นเนาะ
นั่นละคันผู้ใดอัน นั่นก็หาใส่
อืม
83 86 36พ่อเน้นตัวใดพ่อ
ใส่เน้น 36นั่นนะ
ถ้าแม่นวะ นี่บ่
36กับ68อัน86
ล่างเด้พ่อล่างเน้นตัวใดพ่อ
70 71
นี่บ่
นั่นละ
อืม
อันนี้จะเป็นตัวรอง
เออนี่เท่านั้น
ถือบ่เบิ่งก่อน
โยมก็สิถือตัว
1,000% นะคะ ตัวเลขของคุณพ่อนะคะ พ่อนี่ถือมาจากงวดแล้วก็ค่ะพ่อนับ
มันก็หลายงวดอยู่แล้วสอง
4 งวดถึง5 งวด
สี่งวดหางวดพุ่นแหล้วเนาะแต่บ่มาหากันอยู่ก็ยัง
หางวดนี่ <laughs> ผู้ใดบอกให้บ่มาเลยบ่ได้
บ่ได้ละคันบ่มา
<laughs> ถ้าบ่มาคือบ่ได้นะคะอ่ะย้ำตัวเลขนะคะ FC เบิ่งชัดๆนะคะงวดที่ผ่านมากับ23เด้เราก็ให้เข้าตรงๆเนาะ
อ๋อ
โอ้
นะคะ มีแต่อาจารย์ดังๆตัวนี้
อืม
FC ว่าอย่าลืมอย่าขามอย่ากายให้เฝ้าไปหาอีพ่อโหแน่ว่าสั่นเดี๋ยวเด้อถ้าเจอเพิ่นก็สิถามให้ก็เลยวางสีนะคะ ตอนนี้มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องพ่อโหเพิ่นกะให้แนวทางมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับตัวเลขของพ่อนะคะ งวดนี้พ่อให้มานะคะ เด่นที่สุดจะมี4ตัว งวดนี้ถ้าไม่มี4ตัวนี้ จะไม่ได้กินบ่พ่อ
เออคันซื้อบ่ซื้อซุมนี้ติดบ่ได้
ถ้าบ่ติด4ตัวนี้คือบ่ได้
บ่ได้ติดตัวใดก็สร้างให้มันติดสี่ตัวนี้
งวดที่แล้วพ่อบอกว่าถ้าไม่มี8กับ2บ่ได้กินแม่นบ่
บ่ได้กิน
งวดนี้ถ้าบ่มี6มี7มี0มี3ได้กินบ่
บ่ได้กินคันบ่มีซุมนี่
อ๋อบ่ได้กินเด้อพี่น้อง
เป็นจังซั่น
แสดงว่าคันผู้ใดมีตัวใดเอามาจับใส่บ่พ่อ
เอาจับใส่จับใส่ไป
ได้กินแท้บ่
ได้กินเป็นแนวทางที่ได้ของเขาเจ้าสิถูกบ่
ค่ะของหมู่เจ้าสิแม่นซ้ำของอีพ่อบ่ลองเอามาจับใส่กันเบิ่งนะคะ แต่ว่าพ่อบอกมั่นใจว่าไอ้4ตัวนี้จะได้กลับมา 1,000% แม่นบ่พ่อ
เออ
บัดนี้เลขบนนะคะท่านผู้ชมคุณพ่อให้มา83 86 36และ60พ่อบอกว่าพ่อเน้น86และ36บ่ค่ะ ส่วน83กับ60นี่จะเป็นตัวรอง
ตัวรอง
ค่ะ ส่วนล่างพ่อให้มา70 71 73และ76เน้นไปที่70 71เนาะ
นี่ละ
73และ76เป็นตัวรองเนาะค่ะ
มีเท่านั้นมีเท่านั้นละเลขล่าง
เอาย้ำ 3ตัวได้บัดนี้พี่น้อง อันตัว3ตัวนี้คือสิรวยไว้ยีดอก มี3หาง836แล้วก็960แล้วก็606เน้นไปที่ เน้นตัวใดพอ
เน้นอิหยังล่ะ
836บ่ข้างล่าง3ตัว
836
3ตัวเน้น836นะคะ ตามนี้แม่นบ่ค่ะพ่อ
เอาอีกแน่เอาอีกแน่
เอาตัวไหนล่ะบัดนี้
วงตัวนี้วง
หืม
660นี่
โอ้เป็นหยังพ่อคือให้วงตัวนี้
โยมันมีอยู่นะแม่มันมีเคล็ดลับอยู่มันฝันเกี่ยวของตาไส้อยู่นั่นไหม
เอา ฝันว่าจังได
โอ้ยฝันว่าได้เขาขี่รถขึ้นไปอันเขาอันนั้นเขาโยนขึ้นรถตาไส้
หมายความว่ามีคนโยนของขึ้นซั่นบ่
โยนพ่อใหญ่นี่ล่ะขึ้น
ย้อนนี่พ่อ
มันคือนั่นแถวเป็น นั่นแถวว่านั้น ว่ามันไปพากันไปยังแล้วไปเที่ยวงานหรือไปยัง เรียกตะไส้มัน606
พ่อก็เลยเอาตัวนี้
อยู่ตัวเด่น
ก็เลยเอาเลขอีพ่อใส่มา
เออนี่
ฝาก FC
มันนั่น มันเป็นเลขกันรถเพิ่นน่ะนี่นะ
ทะเบียนรถเพิ่นนี่หยังพ่อ
606
โอ้แสดงว่าฝันดี
โย ขัดฝันได้ขี่นี่ย่ำใดมัน
ค่ะ
อยากเอาย่ำนั้น ขัดฝันได้ขี่รถคือยังอัน ฝันได้ขี่รถเล็กหน่อยมันบ่หัน
ค่ะ
แต่เปิดฝากระตูขึ้นไปขี่ซื้อได้ไผคนสิไปยัดเขาว่ามาไปน้ำข่อยไว้ซั่น
ค่ะ อืม
เปิดฝากระตูเขาขึ้นขี่ซื้อในรถตัวนี้ได้ว่า
ค่ะ
5995อัน
ค่ะ
นี่ให้กลับกันเอาซะดอก มันก็ออก95อัน59ได้ละงวดนะ
แต่ว่าคันพ่อฝันเด้อสังเกตเบิ่งถ้าอีพ่อบ่ฝันพ่อจะบอกว่าบ่ฝัน ถ้าพ่อฝันนี่ส่วนมากมักจะคิวอยู่เด้พี่น้อง
งวดนี้ โย จักคิวบ่คิวแล้ว
งวดก่อนเขาเจ้าก็ยังมาบอกอีหยังเกาะอย่าลืมเด้อ09นั่นบ่
นี่ซื้อห้าก้อนน่ะ
ฮะตัวใด
ซื้อ 019มานอนกลางคืนเอาเลขไว้นะมาฝันว่าผู้เฒ่ามาหา
ค่ะ ค่ะ
ว่าให้ตัดซื้อนี่เด้อพ่อใหญ่01บ่ต้องซื้อซื้อ09ตัวเดียวพ่อก็ยังบ่ซื้อพ่อก็ยังคิดว่าแม่นแล้วเลขกูบาดนี้ว่าซั่น
ค่ะ
บัดมันออก209
นั่นเห็นบ่ละบาดนี้
เห็นบ่ นี่ล่ะบ่เชื่อ
ศูนย์ ขนาดเขาบอก09แท้ๆยังบ่เอา
มันเป็นน้ำดวง
อ่ะพี่น้องอย่าลืม
ให้พี่น้อง ได้ให้พี่น้องนั่นรถ
ให้เพิ่นหมานเนาะพ่อเนาะ อ่ะพี่น้องพ่อโซ่อีกเทื่อนึงแป๊บนึง
เอาเบิ่งเอา
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เป็นตัวเลขแนวทางพ่อหอเพิ่นเว้าเพิ่นเล่าสู่ฟัง ก็เป็นแนวทางคือเก่าหั่นละนะคะคันผู้ใดชอบก็จัดขัดกะผ่านบ่ว่ากัน เนาะพ่อเนาะ ตัวเลขของพ่อมื้อนี้พ่อบอกว่า 1000% เลขเด่น6703มาแน่นอนส่วนจับคู่ชอบตัวไหนก็จัดไป
จังซั่นละ
นะคะ ไผซื้อก็ได้ไผบ่ซื้อก็บ่ได้
ไม่ก็บ่ได้แล้ว
<laughs> แม่นบ่พ่อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อโหมากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางนะคะ
นี่แหละงวดมันออก 32ก็เด่น
ค่ะ
2
ค่ะพ่อ
3 5 8
งวดที่แล้ว
มันก็ออกมา32ออกมานำกันเลยล่ะนี่
งวดที่แล้วพ่อบอกว่าถ้าไม่มี2ก็ไม่มี8ไม่ได้กิน
บัด บ่ได้กิน มันก็มีได้ล่ะ
ค่ะ
มันเอาแค่2ตัวออกก่อนน่ะ
งวดนี้เอา4บ่
เอาสีมันตรงกันของคนจะใส่เด้
เอาเว้าสู่ FC ฟังแน่งวดนี้ถ้าบ่มีตัวใดบ่ได้กิน
งวดนี้คันบ่มีบ่ซื้อ 0367 ไม่ได้กิน ให้ซื้อติดซุมนี้เป็นแนวทางให้
ค่ะ
ให้ซื้อติดซุมนี้
แต่บ่มีซุมนี้บ่ได้กิน
บ่ได้กิน
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ให้ซื้อซุมนี้
อวยพรให้ FC นะพ่อ
ให้ถือทุกคนเด้อให้เบิ่งเอาให้จับใส่กันตัวใดดี
ค่ะ
จับใส่ 0367
สาธุ
มาหนึ่งตัวถึงสองตัวอยู่ในหันน่ะ
ค่ะพ่อขอบคุณค่ะ
จับให้แล้ว
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ